뻔한 얘기지만 널 보면 그냥 좋아. 매일 보고 싶어 함께 있는 순간들도.
วัตถุประสงค์ของโครงการเพ้นท์ถุงผ้าของเรา คือเพื่อเสริมสร้างการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ส่งเสริมและสนับสนุนการมีความคิดสร้างสรรค์ และสุดท้ายเราจะนำถุงผ้าที่ทุกคนช่วยกันเพ้นท์ไปบริจาคให้แก่ผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วย เพื่อทดแทนการใช้ถุงพลาสติก และเพื่อความสะดวกสบายสำหรับผู้ที่ไม่มีถุงมาใช้งานสำหรับใส่เอกสารและยาของโรงพยาบาลนครปฐม ลักษณะกิจกรรม เป็นกิจกรรมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย จัดขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา ณ ลานหน้าอาคารเพชรรัตน์ เวลา 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มครึ่ง โดยเราจะมีการพูดเชิญชวนคนที่อยู่ละแวกนั้นให้มาร่วมเพ้นถุงผ้ากับเรา และถ้าเกิดคุณสนใจ เราจะมีถุงผ้า จานสี พู่กัน โต๊ะ เก้าอี้ รองรับให้คุณได้มารังสรรค์ความคิดของคุณลงบนผืนผ้าที่เรามอบให้ และท้ายสุดเราจะเอาถุงผ้าเหล่านี้รวบรวมไปบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลนครปฐม
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พวกเรามาตั้งบูธกิจกรรมเพ้นกระเป๋า เพื่อนำไปบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลนครปฐมนะคะ อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มาช่วยกันเพ้นนะคะ